อ่าใครที่ตามผมมาจาก YouTube อะนะครับ ก็ให้รู้ว่าผมไลฟ์ทุกวันเวลาสามทุ่มเข้ามาติดตามไลฟ์สดได้ กราบสวัสดีแฟนเพจที่รัก และเคารพทุกทุกท่าน วันนี้นี่ นะฮะตัดผม นะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้จะเข้าไปมอบตัวนะครับ นะ มอบตัวนี้มอบตัวเข้าโรงเรียนนะ ไม่ใช่ว่ามอบตัวกับโรงพักนะครับ <laughs> เอ้าสวัสดีครับเพื่อนๆใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดไลค์กดแชร์และฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยมาแล้วมาแล้ว สวัสดีครับโอ้โหขอบคุณมากๆพี่พิเชษมาให้ดาวห้าร้อยดวงก่อนเลยอย่างนี้มาร์คซักเคอร์เบิร์กประทับใจแน่นอนปลูกไข่วัดเชิงเลนหนึ่งห้าเดือนรุ่นสอง นะครับอ่ะก็ได้ อ่ะใครเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับนะครับวันนี้ผมขึ้น นะ คอนเทนต์ ชื่อคอนเทนต์ว่าพระเนื้อผงสวัสดีครับพี่ตะวันพี่วัชราฝากกดแชร์เอาสองร้อยท่านแล้ว คือเพื่อนๆจำได้ไหมครับว่าผมบอกว่าผมมีพระเนื้อผง นะครับอยู่ชุดหนึ่ง เนี่ย โอเค วันนี้ก็เป็นวันที่ผมได้มีโอกาสนะฮะ มาดูที่ว่าถุงเนี้ยเป็นพระแท้หรือพระเก๊อะไรยังไง อ่าเป็นพระแท้หรือเป็นพระเก๊อะไรยังไงเอาเรามาดูกัน อ่ะ นะฮะ แล้วผมก็นะ ใส่ถาดใหญ่ๆไว้ผมก็บอกเอ้ย หลานชายผมก็มานะโอ๊ตเก็บ พระไหม อ่าผมว่าเอ้ยโอเก็บพระให้หน่อยไม่มีที่วางแล้วเนี่ยพอเขาเก็บมาก็เป็นประมาณแบบนี้อ่ะอันนี้ผมก็เห็นเรื่องราวหนึ่งถาดอ่ะไอ้มินขอถาดที่สองมาลูก อันนี้ก็คือเรื่องราวของ นะ พระเนื้อผง เนี่ยอย่างเงี้ยหยิบมาเนี่ย ไม่เก่า แบบนี้หลังปีสองพันห้าร้อยแน่นอน อ่ะเดี๋ยวเราค่อยๆไล่ไปดูกัน นะ แบบนี้ แบบนี้เก่า แบบนี้ก่อนปีสองพันห้าร้อย อ่าเป็นเนื้อดินทารัก หยิบพระมาเนี่ยเราต้องรู้ นะอายุของพระก่อน แบบเนี้ย เออแบบเนี้ยสองพันห้าร้อยบวกลบ อ่าสองพันห้าร้อยบวกลบ นะครับไม่มีทางที่จะไปถึง นะพ่อแก้วเครือวัน เป็นยุคลูกศิษย์สร้างนี่แหละอ่า นะครับอ่ะไปดูกันว่ามีอะไรบ้างในนี้อย่างนี้ เก่า อย่างนี้เป็นตลับที่แกะได้เป็นตลับ สมัยโบราณที่แกะได้นี่โอ้โห นะอันนี้จานยันเทาะ เป็นพิมพ์พระฤาษี นะครับแต่เนื้อหาไม่ได้เก่าไปถึงปู่บุญ นะยันเทาะเกจิอาจารย์ที่สำเร็จยันเทาะมีหลายรูปไม่ได้มีปู่บุญองค์เดียวเอาว่าสูตรเนื้อนี้ไม่ใช่สูตรเนื้อของวัดกลาง นะครับ อย่างนี้แท้แน่ อย่างนี้เป็นพระลาวปีศูนย์ห้าศูนย์หก เออ เป็นพระลาวปีศูนย์ห้า ศูนย์หก นะครับเนื้อหาสาระ คล้ายกับพระวัดไหน อ่าเนื้อหาสาระคล้ายกับพระวัดไหน วัดปราสาทอ่าถ้าเกิดว่านะครับคนที่เขาเห็นพระบ่อยๆและช่างสังเกต วัดปราสาท นี่ไง อ่าเหมือนพ่อแทนก็เหมือน นะครับและทำไมเนื้อพระพ่อแทนจึงเหมือนเนื้อพระวัดปราสาทอ้าวก็พ่อแทนเป็น นะครับ ก็พ่อแทนเป็นคนทำพระที่วัดปราสาทนะครับ ในอดีต นะครับ พ่อแทน อ่า นะพระครูสังฆรักษ์เงินวัดอินเป็นคนราชบุรีหมด นะครับก็การเตรียมมวลสารการทำพระวัดปราสาทปีศูนย์หกก็พ่อแทนนะครับ เป็นคนทำพระครูสมุอัมพลเป็นเจ้าอาวาสเป็นศิษย์น้องนะครับข้างในเนื้อก็จะเห็นเม็ดขาวๆ เม็ดขาวๆเนี่ยถ้าเวลาส่องไปแล้วจะเก่ามาก เพราะเป็นเนื้อของบางขุนพรหม อ่าปีสองพันห้าร้อยที่แตกกุเนี่ยเสจุธานนท์สิงหเดชเป็นคนเอามานะครับมอบให้ นะครับพระครูสมุอำพลเจ้าอาวาสวัดปราสาท นะครับในการตำเป็นมวลสาร นะครับในการทำพระ อันนี้น่าจะเป็นรูปหลวงปู่ทิม อ่าน่าจะเป็นรูปหลวงปู่ทิมวัดช้างให้ นะครับ สังฆจายอันนี้น่าเป็นเนื้อยา อ่าเป็นมาสังกระจายเนื้อยาเนี่ย เนื้อพระหลังปีสองพันห้าร้อยเห็นไหมฮะ จะไม่เก่าเดี๋ยวผมจะพาไปดูบางองค์ พระเก่าเนี่ย เนี่ยนะฮะพอเราเราหยิบมาเนี่ย อ่ะมา ส่วนอย่างนี้ ก่อนปีสองพันห้าร้อยไหมครับ สวัสดีครับพี่พุทธิเนี่ยแบบนี้คือก่อนปีสองพันห้าร้อย อ่ะ เอฟ ซี เมืองลุงรายงานตัว นะแบบนี้คือก่อนปีสองพันห้าร้อยแบบนี้คือ ก่อนปีสองพันห้าร้อย นะคลั่ง เป็นยังไง นี่เก็บจากธรรมชาติมาเก็บไว้สอนนะมาเก็บไว้ดู เนี่ยอย่างนี้เป็นเนื้อยา ข้างหลังกดยันนะคือต้องบอกครับว่าพระเครื่องเนี่ย เวลาผมเก็บนะฮะ เวลาผมเช่าเนี่ย ผมเอามาศึกษาเนี่ย ผมก็จะซื้อไว้เยอะๆแบบเนี้ย นี่ล่าสุดนี่อ่าไปดูปิดตาปู่โต๊ะที่จะโอมถ่ายรูปสิอยู่ไหมแอดมิน นะครับ อันนี้ก็คือเรื่องราวของพระ นี่ อันนี้นะเก๊แท้เรามีเปรียบเทียบ ครับอ่ะอันนี้ก็เดี๋ยวเราค่อยมาลื้อค้นอันนี้นี่อย่างดูอย่างฤาษี ข้างในมีผงพุทธคุณ เต็มไปหมดอ้าวนะอันนี้คือเรื่องราวของพระผงวันนี้เดี๋ยว คงได้ นี่พ่อกลวย นะคงได้ หยิบมานั่งดูกัน พอยังไม่ได้คัดเทมาอย่างเงี้ยเป็นร้อยองค์อ่ะอย่าว่าแต่คุณงงเลยผมก็งง นะอย่าว่าแต่คุณงงเลยผมก็งง นะครับเนี่ย บางองค์ซื้อมาสองสามหมื่น อ่ะวันนี้ผมลืมไปผมมีพระชุดหนึ่ง อ่าอยากให้เพื่อนๆได้ชมเออเขาท่ามาคุยเรื่องพระเนื้อผงกันวันนี้ นี่ วันนี้อันนี้ปิดตาที่ไหนเพื่อนๆ อ่า อันนี้ปิดตาที่ไหน อันนี้ปิดตาที่ไหน การตัดข้างของพระเนื้อผงเป็นแบบไหน ผมทำไว้ให้หมดแล้วครับ นะฮะอยู่ที่เครื่องมือการผลิตนั่นเองครับ โหพระแก้ววัดมันโป่งด้วย อันนี้พระปิดตาที่ไหนครับ พระใหญ่รูปวันนี้ปู่ทวดกับปิดตาเนี่ยเออ พิมพ์นี้ว่าปราสาทเหรอ ใช่เหรอ ใต้อุดเทียนชัย นะฮะที่ไหน นะครับ ท่าพระจันทร์น่าสนใจนะครับอย่างเงี้ยถ้ารู้ว่าท่าพระจันทร์มีต้องไปหามาขายเนอะ เห็นป่ะจะได้ได้ตังค์ด้วยนะครับ เนี่ยท่าพระจันทร์นี่ นะครับเคยเห็นอยู่ตรงไหนบอกหน่อยเออ นะจะได้เข้าไปเช่ากันนะครับ เนี่ยอ้าว คล้ายๆพระพิมพ์ของ หลวงพ่ออะไร นะครับเขาไม่ได้ขายหรอกครับเขาเข้าคือก็เรียกอะไรนะเขาไม่ชอบไงแต่เขาเข้ามาทุกวัน นะครับเขาไม่ชอบแต่เขาเข้ามาทุกวันเขามาดูความเจริญเติบโตของคนอื่นเขาแล้วก็กลับไปเป็นทุกข์นะฮะ นี่นะครับก้นก็จะอุดเทียนชัย เหมือนกัน เหมือนกันทุกองค์ไหมครับ คำตอบคือไม่เหมือนกัน อ่าขายปิดตา เข่าตั้งปู่เทียนวัดโบสถ์ ใช่ไหม นะครับโอเคนะครับไม่เป็นไรไม่ต้องหยอกพี่สบายสบายนะครับ นะดูไปนะครับดูเรื่อยๆเผื่อดูแล้วจะได้ความรู้มากขึ้นนะครับ อ่า ทำไมพระ ปิดตานี้คนจึงนะครับเดาไปเป็นหลายสำนัก นะ คือจริงๆอันนี้ชัดเจนครับเป็นวัดประสาท อ่าปีศูนย์หก เป็นปิดตาเนื้อผงอุดเทียนชัย อ่าแต่ที่พิมพ์คล้ายๆกันน่ะ นะครับปิดตาที่เข้าใจว่าเป็นหลวงพ่อลำเจียกอ่ะ ถ้าเป็นเนื้อผงอ่ะขาวๆอ่ะใช่ แต่ถ้าเป็นเนื้อดินอ่ะอันนั้นเป็นหลวงพ่อว่างกำแพงแสน นะอันนั้นเป็นพ่อว่างวัดกำแพงแสนนะ แต่ที่แน่ๆสิ่งที่น่าสะท้อนใจคือเฮ้ย ปัจจุบันน่ะ เราเราไม่รู้กันแล้วเหรอครับว่าปิดตาอุเทียนชัยเป็นของหลวงเป็นวัดปราสาทปีศูนย์หก นะครับอันนี้ นะครับประวัติการสร้างเล่นหากันมายาวนานชัดเจนนะโอ้วัดปราสาทบุญญาวาส นะและ แน่นอนนะ เขาก็ต้องมีหลวงปู่ทวดมาด้วย เห็นไหมเนื้อชมพูเนื้อเดียวกับสังฆจาย แล้วภาวะประสาทอะเวลาส่องเข้าไปอะ ผมมักจะส่องหาได้ไหมหาเม็ดขาวๆ เนี่ยเม็ดขาวๆแบบเนี้ย เนี่ยเม็ดขาวๆแบบเนี้ย เม็ดเหล่านี้คือเม็ดของเนื้อบางขุนพรหม นี่เม็ดเหล่านี้คือเม็ดของเนื้อบางขุนพรหม เนี่ยผมมักส่องหาในพระ ของวัดปราสาท แล้วก็มักมี องค์ที่มองไม่ก็เห็นก็มีแต่ถ้าองค์ที่มองเห็นก็ดีหน่อย นะครับ อ่ะเราก็จะมาคุยกันเรื่องถึงพระปิดตาว่าทำไมพระปิดตาวัดปราสาทบุญญาวาสจึงเหมือนพระปิดตาหลวงปู่เทียน แน่นอนครับหลวงปู่เทียนวัดโบสถ์ต้องมีความเกี่ยวพัน กับ เรื่องราวการสร้างพระเนื้อผงใน สายการทำพระผงของพระนคร นะหรือวัดระฆังวัดบางขุนพรหมหรือวัดปราสาท หลวงปู่เทียนวัดโบสถ์ปทุมธานี นะครับก็คือศิษย์หน่อเนื้อเชื้อวัดระฆังเหมือนกัน ก็คือศิษย์สมเด็จโตเหมือนกัน นะฉะนั้น นะพิมพ์พระหลวงปู่เทียน จึงเหมือนกับพิมพ์พระของพระ นะวัดปราสาทปู่เทียนที่เป็นอาจารย์ปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพีนะครับ นะฉะนั้นผมจึงบอกว่า ของที่น่าใช้อ่ะอย่างวัดปราสาทเนี่ย อ่ะนะนี่แค่รายชื่อส่วนหนึ่งของพระเกจิที่ปลูกเสกนะ ปู่ทิมช้างให้ พอขายสวนขันพอดิดปากสะพ่อน้อยสมศาลา เนี่ยพ่อใจพ่อพล วัดวังใหญ่หุ่นปู่โต๊ะพ่อแดงเขาไม่ได้อิด พอมุยดอนไล่ พอเงินนายหอมพอกลวย พอพรมช่องแคพอทบชนแดน พ่อเขียวหลงบนพ่อจงปู่ดูปู่ศรี พ่อแพรปู่นาคปู่หิน พ่อโบยอาจารย์นำพ่อเสงพ่อถิน พ่อเต๋สามงามพ่อนายบ้านแจ้งพ่อบุญมีเขาสมอคอน ปู่เหรียญบางละหงปู่เพิ่มวัดกลางบางแก้วพ่อคืนสังโฆพ่อแช่วัดนวล พ่อนอวัดกลางท่าเรือปู่ผลเทียนดาดพ่อโดนามาตูมพ่อชื่นยานเสน พ่อสุดวัดกาหลงพ่อเนื่องวัดจุฬาพ่อกี่หูช้างพ่อแก้วช่องลมพ่อกันเขาแก้วพ่อทองอยู่พ่อทูลนะเจ้าคุณเจียเจ้าคุณเจียนี่เป็นนะฮะพระที่ปู่โต๊ะนะมักจะไปฝึกกรรมฐานอยู่ด้วย วัดโพ นะเจ้าคุณประหยัดพอดีวัดเหนือ พอเทวสังฆารามพ่อแขกหัวเขาพอยิ้มเจ้าเจ็ด นะพ่อทองสุขสะพานสูงพ่อมีวัดกวกกูเยียงพ่อจวนพ่ออั้นพ่อเทียมพ่อสอนพ่อแทนเนี่ยพ่อเทียนวัดโบสถ์เห็นไหม นี่ปู่เทียนวัดโบสถ์ พ่อนินคอนบุรีพ่อบุตรดาวัดกลางชูศรีเห็นไหม ปู่เทียนวัดโบสถ์ปทุมธานีต้องมา เห็นไหมครับ ฉะนั้น นะพระปิดตาวัดปราสาทบุญญาวาส จึงใช้พิมพ์พระปิดตา ของหลวงปู่เทียนวัดโบสถ์ปทุมธานี นั่นแหละครับ ฉะนั้นการเล่นพระเนี่ยมันไม่ใช่เล่นตามพ่อค้าขาย เรารู้เยอะๆเพื่อจะได้เลือกวัตถุมงคลที่เราจะเอามาใช้ นะ ปู่เทียนวัดโบสถ์ปทุมธานีเป็นผู้สืบทอดตำราการทำพระผง นะของสายวัดระฆังไปเช่นกัน ใส่สังเกตนะครับพระวัดระฆังเสกต้องมีปู่เทียนตลอดอ่ะ อันนั้นยังไม่หมด ซึ่งปลุกเสกในพิธีนี้ นะฉะนั้น ใครอยากได้ พระปิดตาแล้วก้นอุดเทียนชัยทั้งหมดนะอันนี้สภาพเดิมๆทั้งหมดเห็นไหมจะมีเม็ดบางขุนพรหมอยู่ แขวนสบายใจราคาไม่ต้อง เป็นหมื่นเป็นแสนปัจจุบันคิดว่าพระแพงคือดี เขาก็ นะครับแต่งเรื่องแต่งราวให้พระแพงไงเพราะคนคิดว่าแพงคือดี แต่สำหรับผมผมให้คุณรู้พิธี ให้คุณรู้ นะเรื่องราวการสร้างการเสกและให้เลือกเอาเอง เอาจริงนะหายาก กว่าปู่ทวดด้วย แต่ปู่ทวด ก็มีมา อ่ามีมาปู่ทวดก็มีมา สององค์นี้พิมพ์ไม่เหมือนกันถูกตีเก๊ป่ะเนี่ย นี่ก็คนละพิมพ์จะถูกตีเก๊ไหมแต่ได้มาพร้อมกันนี่ เห็นไหมครับฉะนั้นพระวัดปราสาทบุญญาวาส ไม่ได้มีไม่ได้มีทางที่มีแม่พิมพ์ตัวเดียว กับผมได้มาจากที่แบบนี้ นะครับ ไม่ให้ผมเชื่อคนรับมาแล้วจะให้ผมเชื่อใครหรอครับ อยากได้ปิดตากดเก้ามาไม่แน่ใจว่ามีกี่องค์แท้ทั้งหมด นะวิธีการดูแท้คือหยิบขึ้นมาส่อง นี่นะ แล้วขอให้เห็นเม็ดขาวๆ องค์เท่าไหร่ดี ปิดตาบูเทียนก็หลายตังค์แต่อันนี้สวยทั้งหมดอ้าวปิดตาวัดปราสาทบุญญาวาส นะเอาไปองค์ละ พันสาม พันสามร้อยบาทเดี๋ยวขอนับก่อนมีกี่องค์พันสามร้อยบาทครับผม ห้าสิบองค์ พันสามร้อยบาท นะครับพันมีชำรุดไปหนึ่งองค์พันสามร้อยบาทสำหรับพระปิดตา อันนี้นะ เรียกทรัพย์เรียกลาภ เนี่ย กับปู่โต๊ะเสกปู่เทียนเสกทั้งศิษย์ทั้งอาจารย์เสก นะครับ โอ้แขวนองค์เดียวนะเอาอยู่ปิดตาปู่เทียนยังว่าแน่ๆปิดตาปู่โต๊ะยังว่าแน่ๆนี่เสกรวมกันหมดฮะ ปู่เพิ่มวัดกลางพอมุยดอนไล่พอน้อยธรรมดาพอเงินน้อยหอมพอกลวย พอทบพอพรมช่องแค เนี่ยพอจงหน้าต่างนอกโอ้โหเนี่ยปู่ทิมพ่อคล้ายพ่อดิดนะอาจารย์นำดอนสาราอาจารย์วันปากพยูนมาหมด เนี่ยครับพันกว่าบาท แต่แขวนแล้วพุทธคุณไม่ได้ต่างจากปิดตาปู่โต๊ะ ผมเอาฮะ ถ้าถามผมนะปิดตาปู่โต๊ะปู่โต๊ะใส่องค์เดียว ปิดตาวัดปราสาทปู่โต๊ะด้วยกับเกจิ นะอีกเป็นร้อยรูปอัดพลังเข้าไป ครับพี่เดชวี่นะ อ่ะ นะพี่ ลูกกุ๊กนะพี่ชัดพันสามร้อยบาท นะปิดตานะวัดปราสาท บุญญาวาสซึ่งปิดตาไม่ปิดทวารเนี่ยเป็นปิดตาเขาเรียกอะไรนะมหาลาภอยู่แล้ว ต้องนับเลยลูก ไม่ต้องสนใจหรอกครับว่าราคา จะเท่าไหร่เพราะพันสาม นะ จะลงไปเหลือองค์ละห้าร้อย หายไปแปดร้อยแล้วไม่ได้จนเป็นยาจกพันสามไม่ขึ้นเป็นห้าพัน กำไรสามพันเจ็ดก็ไม่ได้ทำให้เรารวยเป็นมหาเศรษฐีแต่ถ้ามีพระดีๆแขวนคอทำอะไรก็เป็นเงินเป็นทอง นะทำอะไรก็ดีไปหมดคุณค่านั้นมากกว่านั้น ผมใส่ไข่ปลาไปที่เรียบร้อยนะแล้วเนี่ยความวิเศษด้วยการอุดเทียนชัย นี่ความวิเศษด้วยการอุดเทียนชัย ครับพี่สุริยเทพเนี่ยความวิเศษในการอุดเทียนชัยฉะนั้นเทียนชัยเนี่ย นะคือเทียนที่มีอยู่ในพิธี อ่าต้นคือต้องมีการจุดเทียนชัยระดับเทียนชัยอ่ะ เนี่ยคือเทียนที่มีอยู่ในพิธีนะ อันนั้นคือสิ่งวิเศษอยู่แล้ว อ่าติดต่อ inbox นะครับคนที่มีรายชื่อนะครับ ปู่ทวดวัดปราสาทบุญญาวาส ใหญ่เล็กคนละพิมพ์อ้าวถูกตีเก๊มาจะตีเก๊รีบตีมาก่อนเลย เวลาส่องลงไปผมก็จะส่องหาเม็ด ขาวๆอ่าเนี่ยซึ่งเป็นเม็ดเนื้อ ผงของพระบางขุนพรหม นี่ ที่เปิดจากกุปีสองพันห้าร้อยมา แร่นี้เป็นแร่หลวงพ่อแทนนะครับ เนี่ยแร่เขาเขียวพ่อแทนเราไปให้ สวัสดีครับพี่ธนกร อืมอืม ครับโอ้โหเรื่องพระวัดปราสาทเนี่ยนะ ถ้าเราไม่เชื่อคนรับมาจากวัด เราจะนะอันนี้ศูนย์หกครับ พระปราสาทไม่ได้สร้างพระปีเดียว สร้างแทบทุกปีอะนะครับก็ถ้าจำแบบนี้ว่าแท้ไอปีอื่นๆคงถูกตีเก๊กันหมดนะครับ นะเรื่องราวของพระเครื่องที่ผมนำมาให้เพื่อนๆดูก็คือได้ย้อนไปดูว่าคนรับที่รับมากับวัดอ่ะมีเป็นพระหน้าตาแบบไหน นะ ก็รับมาพร้อมปิดตานะครับปิดตาปีไหน อ่า พระก็ปีนั้นล่ะ อ้าวปู่ทวด นี่เนื้อชมพู เอาไปหมื่นหกสวยมาก เนื้อเทา นะเอาไป เก้าพัน หมื่นหกกับเก้าพันเอาใครเอาพิมพ์ปิดไป ครับ อ่ะโอเคครับอันนี้ดีเลยนะครับไม่ซ้ำซ้อนกัน หมื่นหกกับเก้าพันอ่ะเรียบร้อย
หมื่นหกสีไหนเอ่ย
สีชมพู นะครับอ่ะพี่ประชากรอ่ะได้อีกหนึ่งองค์